สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาแกะจุดเข้าอาจารย์ของผมกันต่อนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ อาจารย์เข้าซื้อ buy นะครับ หรือว่าซื้อขึ้นนะครับในทองนะครับผมวันที่ สิบห้า นะครับ วันเดียวกับ คลิปที่แล้วนะครับผมเท่าว่าเขาเข้าออเดอร์ไป ทั้งหมด สาม ครั้งเลยนะครับ วันที่ สิบห้า เดือน สี่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นจำนวน สิบ หลอตนะครับผม แล้วก็จุดเข้าเขานะครับ แล้วก็จุด take profit นะครับ ซึ่ง เขาบวกมา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลนะครับ ก็ประมาณเกือบ แปดหมื่น บาทนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูจุดเข้าของเขากันนะครับปึ๊บ อันนี้ผมเซตไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราไปดู time frame week กันก่อน time frame week เราจะเห็นว่ามีไส้ทางด้านบนนะครับ เหมือนเขากำลังจะขึ้นไปเติมไส้นะครับผม ต่อมาเรามาดู time frame day นะครับ time frame day เป็นจังหวะเบรกนะครับผม break time frame day นะครับ อันนี้คือจังหวะเข้าของเขานะครับ ดู time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ชั่วโมงแท่งก่อนหน้านะครับ เขาจบ bullish เต็มแท่งนะผม แถมไม่มีไส้ทางด้านล่างนะครับ เราดู time frame หนึ่ง ชั่วโมงกับ สามสิบ นาทีนึง จะเห็นว่า หนึ่ง ชั่วโมงกับ สามสิบ นาทีนะครับ อยู่ดีๆ ก็ลากขึ้นมาเลยนะครับผม ข่าวก็ไม่มีนะครับ ข่าวมีตอน สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ ดูดิ time frame สิบห้า นาทีนะครับ อยู่ดีก็ลากขึ้นมานะครับ ก็ แต่ว่าจังหวะเข้าตรงนี้เป็นจังหวะ เบรกปลายไส้ time frame day นะครับ แต่ว่าปัจจุบันผมไม่เห็นเขาเข้า short แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม เป็นจังหวะเบรกนะผม time frame day นะครับ ไม่มีจังหวะ confirm อะไรทั้งนั้นนะครับ มีกลับมาที่ทุนนิดนึงนะครับ แต่ยังใจแข็งถือนะครับผม วิโดน stop หรือเปล่า โอ้โห โอ้โห ใจเขาได้นะครับผม สิบห้าทีเราจะจบแท่งนะครับพึบ สิบห้าทีจบแท่งนะครับ ลากขึ้นไปต่อนะครับผม ถึงเป้าเป็นที่เรียบร้อย บวกมา สองร้อยกว่าจุดนะครับ ก็ปิดไปนะครับผม แต่ว่าจังหวะนี้นะครับ ผมไม่แนะนำให้ไปเล่นตามนะครับผม เพราะว่าอาจจะโดน stop loss ได้นะครับ จะเห็นว่าช็อตเมื่อกี้เขาก็ย่อตัวมา เกือบโดน stop นะครับ จังหวะเมื่อกี้เขาน่าจะ stop แถวๆนี้นะครับ เนี่ยสองร้อยกว่าจุด เพราะว่าเบรกออกจากกรอบนี้ไปแล้วนะครับ ถ้าเขาเบรกออกจากกรอบไปแล้วเขาไม่ควรกลับมาอยู่ในกรอบนี้แล้วนะครับ ก็ใช้เป็นจังหวะ stop loss ได้นะครับ อืม แต่ก็ตามนั้นนะครับ จังหวะนี้ผมไม่แนะนำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ จังหวะ impulse สั้นๆ ง่ายๆนะครับ break time frame day นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณครับ